โลกออนไลน์นะคะ วันนี้มีหลายข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลือกซื้อประกันโควิด -19 นะคะ จริงๆแล้วเราควรจะมีหลักในการเลือกซื้อประกันโควิดยังไงนะคะ ติดตามจากชัวร์ก่อนแชร์ค่ะ
บนโซเชียลมีหลากหลายข้อมูลเกี่ยวกับประกันโควิด -19 รวมทั้งข้อสงสัยใครควรซื้อซื้อเมื่อไหร่และอย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทตรวจสอบข้อมูลล่าสุดกับเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.
ประกันโควิดเนี่ยเป็นประกันเฉพาะโรคเลยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วสามารถซื้อออนไลน์ได้เลยกรมธรรม์ประกันภัยโควิดเนี่ยอายุการคุ้มครองก็คือ 1 ปี ส่วนใหญ่เริ่มมาปีที่แล้วมันจะหมดประมาณมีนาคม คนที่ซื้อประกันมาตอนนี้ก็ประมาณ 9 ล้านกว่ากรมธรรม์
ตอนนี้ในช่วงการระบาดระลอกใหม่คนที่ซื้อไปแล้วล่ะครับ
ต่ออายุได้ไหมเท่าที่ตรวจสอบดูเนี่ยบริษัทประกันภัยเขาต่อให้ ผมเองก็ทำประกันภัยโควิดผมต่อไปเรียบร้อยแล้วผมซื้อไว้ 3-4 บริษัท ผมต่อตอนที่กรมธรรม์ผมยังไม่หมดอายุเขาก็จะนับต่อจากวันที่กรมธรรม์เราหมดอายุ
หลายคนสงสัยมีใครเคยเคลมได้แล้วจริงหรือเปล่า
ยอดถึงสิ้นเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยคนเข้ามาเคลมประกันรวมแล้วประมาณ 77 ล้านบาท แล้วก็คาดว่าน่าจะเพิ่มขึ้นมาเป็น100 กว่าล้าน ซึ่งตรงนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ใช่ซื้อประกันโควิดแล้วไม่มีการเคลม เรามีการตั้งศูนย์เฉพาะกิจสำหรับคุ้มครองพี่น้องประชาชนเรื่องประกันภัยโควิด
และถ้าซื้อหลายกรมธรรม์หากป่วยขึ้นมาจะได้รับครบทุกกรมธรรม์ไหมครับ
หลายบริษัทก็ไม่ได้จะกำหนดเงื่อนไข บางบริษัทอาจจะกำหนดเงื่อนไขว่าโอเคถ้าซื้อเยอะไม่ได้รับการคุ้มครองอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละบริษัท
ซึ่งตอนนี้การคุ้มครองก็มีหลายแบบให้เลือก
ที่นิยมมากตรวจเจอโควิดปั๊บประกันจ่ายยังมีอยู่แต่ว่ามีไม่มากขณะนี้ที่เห็นพบอยู่เจอแล้วจ่ายเงินก้อนหรือถึงขั้นโคม่าก็จะได้ค่ารักษาพยาบาลหรือค่าชดเชยรายวันการคุ้มครองที่มีการเพิ่มขึ้นมาก็เช่นตรวจเจอว่าเป็นโควิดก็มีค่าใช้จ่ายในการไปทำความสะอาดสถานที่เอาประกันอันนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละบริษัทประกันภัย
และเบี้ยประกันก็มีแนวโน้มถูกลง
นับถึงสิ้นปีของปีที่แล้วเนี่ยเบี้ยประกันมันตกรวมทั้งหมดประมาณ 4,000 กว่าล้านบริษัทประกันภัยเนี่ยเท่าที่เราได้ติดตามดูเนี่ยเขาก็มาคิดว่าเขายังมีกำไรอยู่ก็สมควรที่จะคืนตรงนี้ให้กับประชาชนเพราะฉะนั้นก็หลายบริษัทเนี่ยมีการลดอัตราเบี้ยประกันภัยโควิดลงแล้วหรืออาจจะแถมความคุ้มครองต่างๆเข้ามาแต่คราวนี้มันก็ยังมีข้อจำกัดบางบริษัทตอนที่เขาขอความเห็นชอบอัตราเบี้ยประกันภัยเขาอาจจะมีกรอบที่เขาไม่สามารถจะลดได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ออกคำสั่งในทะเบียนเปิดทางให้บริษัทประกันภัยเนี่ยสามารถลดเบี้ยประกันภัยโควิดได้ไม่เกิน20%ก็จะเป็นแรงจูงใจถ้าเกิดเขาจะลดเขาสะดวกขึ้นแต่ถ้าบริษัทใดต้องการลดมากขึ้นอันนี้ก็สามารถขอมาที่สำนักงานคปภ.ได้จะพิจารณาให้ครับ
เลขาธิการคปภ.แนะหลักการสำคัญในการเลือกซื้อประกัน
ก็ควรจะต้องดูเงื่อนไขด้วยและข้อที่สำคัญประกันภัยโควิดทุกกรมธรรม์จะมีระยะเวลาที่รอคอยส่วนใหญ่ก็คือ14วันหมายความว่าท่านซื้อประกันโควิดแล้วเนี่ยถ้ายังไม่ถึง14วันแล้วท่านป่วยเป็นโควิดเนี่ยอันนี้จะไม่อยู่ในเงื่อนไขการคุ้มครองหรือถ้าท่านรู้ตัวว่าป่วยเป็นโควิดแล้วมาซื้อประกันเนี่ยประกันไม่คุ้มครอง
แล้วเราควรเลือกแพ็กเกจไหนดีครับ
ก็ดูกำลังซื้อดูว่า ภาระเราขนาดไหน อย่างผมมีครอบครัวลูกกำลังโตเกิดเป็นจริงๆเนี่ยเราไม่รู้ระดับความร้ายแรงผมก็เลยซื้อเยอะหน่อยเพื่อที่จะเสริมเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงที่ผมมีอยู่นี่ก็คิดว่าแต่ละคนก็คงจะต้องเลือกให้เหมาะสม
แล้วประกันกับการฉีดวัคซีนล่ะครับ
เราซื้อประกันโควิดแล้วเราไปฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยแล้วเกิดเราเป็นโควิดตรงเนี้ย บริษัทประกันภัยต้องจ่ายตามเงื่อนไขของกรมธรรม์ประกันภัยโควิดคือไม่ได้จ่ายค่าฉีดวัคซีนแต่ว่าจ่ายเพราะว่าคนที่ไปฉีดวัคซีนที่เอาประกันเนี่ยเขาพยายามลดความเสี่ยงด้วยการไปฉีดวัคซีนแต่วัคซีนเนี่ยมันกันไม่ถึง 100%
แม้บางกรณีบางกรมธรรม์ประกันสุขภาพจะไม่ครอบคลุมผลจากการฉีดวัคซีนใดๆ
อันนี้คนละประเด็นกันสมมุติเขาเกิดป่วยโคม่าหรือเขาเสียชีวิตเขาไม่ได้เสียชีวิตเพราะโควิดแต่เพราะแพ้วัคซีนอันนี้เงื่อนไขกรมธรรม์ประกันภัยโควิดไม่ครอบคลุมแต่ขณะนี้มีบริษัทประกันภัยกำลังยื่นขอจดกรมธรรม์ประกันภัยที่คุ้มครองการแพ้วัคซีนของโควิดล่วงหน้าแล้วนะครับตอนนี้ซึ่งเราก็คิดว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์จะทำให้คนมีความมั่นใจมากขึ้นแต่ว่าถามว่าแล้วถ้าเกิดฉีดวัคซีนแล้วมีค่าใช้จ่ายไปเคลมกับบริษัทประกันได้ไหมก็ต้องดูว่ากรมธรรม์มีเงื่อนไขไหมณปัจจุบันเนี่ยพบว่ายังไม่มีเพราะขณะที่ทำประกันโควิดเนี่ยวัคซีนมันยังไม่มาแต่ในอนาคตไม่แน่เขาอาจจะครอบคลุมหรือเรื่องของประกันสุขภาพต่างๆเขาอาจจะเพิ่มเติมเงื่อนไขแล้วอาจจะมีการคิดเบี้ยประกันเพิ่มอย่างนี้เป็นต้น
ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องการซื้อประกันโควิด -19 เป็นยังไงครับ
แม้ว่าท่านจะดูแลตัวเองแต่เราอยู่ในสังคมทุกคนมีความเสี่ยงครับโควิดเป็นภัยเป็นความเสี่ยงภัยที่เป็นอันตรายถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราไม่แน่ใจมันจะร้ายแรงแค่ไหนเพราะฉะนั้นจำเป็นครับที่พี่น้องประชาชนทุกคนต้องมีเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการบริหารความเสี่ยงซึ่งเราคิดว่าประกันภัยโควิดเนี่ยจะตอบโจทย์ความต้องการและถ้าท่านมีปัญหาเรื่องของประกันภัยรวมทั้งประกันภัยโควิดก็อย่าลืมครับติดต่อได้ที่สายด่วนคปภ. 1186 ครับ
เพราะความเสี่ยงเป็นสิ่งที่จะมีอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องรู้จักจัดการความเสี่ยงอยู่เสมอครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์